สวัสดีครับ ถ้าใครกำลังกังวลใจนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวอยู่นะครับ แล้วแก้ไม่ตกนะครับ ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างนะครับ หรือว่าจะทำวิธีไหนก็ตามนะครับ แล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ช่องนี้นะครับ จะรวมทุกๆสารพันปัญหานะครับ ที่เกี่ยวเรื่องกลิ่นตัวนะครับ ที่คุณอยากรู้ ที่คุณอยากทราบ ที่คุณอาจจะค้นหามานานแล้วไม่เจอคำตอบนะครับ แต่ช่องนี้มีคำตอบให้ครับ ตามไปชมเลยครับ การทานเครื่องเทศเนี่ยกับกลิ่นตัวเนี่ยจริงครับ เครื่องเทศทำให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นตัวตัวอย่างนะครับพริกไทยขมิ้น ซึ่งเป็นเครื่องเทศประเภทหนึ่งที่มีกลิ่นฉุนนะครับ แล้วก็มันจะทำอย่างหนึ่งครับ คือมันจะเกิดอาการคือร้อนครับ สังเกตเลยครับว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวชอบใส่อะไรครับพริกไทยครับน้ำก็ต้มร้อนใส่พริกไทยเข้าไปอีกครับ พอมีคนกินเข้าไปครับพริกไทยเนี่ยมันจะชูรสทำให้มันหอมครับ เตะจมูกครับ เดินมา100 กิโลเมตรครับ ได้กลิ่นนะครับ หอมสดชื่นครับอย่างบอกไม่ถูกนะครับ แต่พริกไทยเนี่ยรู้ไหมครับว่ามีปัญหาทำให้มีกลิ่นตัวได้ครับ เพราะว่าพริกไทยเองนะครับ มันเป็นสมุนไพรที่ทำให้เกิดอาการร้อนครับ เมื่อเกิดอาการร้อนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเรานะครับ มีการหลั่งเหงื่อออกมาครับ ถ้าหากว่าไม่มีกลิ่นตัวนะครับ ก็อาจจะเริ่มมีกลิ่นตัวขึ้นมาแล้วเพราะว่ามีการหลั่งเหงื่อมากกว่าปกติ เหมือนแบบลักษณะคือเฮ้ยฉันไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ แต่ว่าฉันไปกินอาหารที่มันมีส่วนผสมของพริกไทยขึ้นมา ซึ่งบางร้านก็ใส่ปริมาณสูง บางร้านก็เอามาเป็นเม็ดเลยครับ อร่อยมากเลย แต่พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บยังไงฮะ ออกอาการครับ เหงื่อแตกครับ พักพักพักไม่ได้ออกกำลังกาย100 เมตรนะครับ แต่ว่าพอกินเข้าไปเหงื่อแตกครับ เพราะว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าพริกไทยมันทำให้ มีการขับเหงื่อมากกว่าปกตินั่นเองนะครับผมแต่ท่านนะครับที่ทานในกลุ่มอาหารที่เป็นเครื่องเทศนะครับ ก็อาจจะไม่เคยสังเกตนะครับว่าเครื่องเทศกับคนไทยนะมันเป็นของที่คู่กันนะครับ แล้วก็อาหารอร่อยๆเนี่ยที่มักเจอเนี่ยก็คือใส่เครื่องเทศกันทั้งนั้นขมิ้นเนี่ยโป๊ยกั๊กในพวกกลุ่มที่เป็นอาหารที่เป็นพะโล้นะครับก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยชอบกินไหมครับก๋วยจั๊บต้องใส่ครับไม่ใส่ไม่ได้มันเป็นเครื่องผสมนะครับ เมื่อมีโป๊ยกั๊ก อาหารพะโล้ก็จะต้องมีอะไรครับ มันก็ต้องมีอบเชยครับใส่คู่กันอ่ะกินไข่พะโล้จะเห็นสังเกตไหมครับว่า มันจะมีโป๊ยกั๊กโป๊ยกั๊กจะเป็นรูปแบบดอกแข็งๆอ่ะส่วนอบเชยเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นเหมือนกาบไม้ครับสังเกตกาบไม้ยาวๆไหมยี่หร่าครับเคยได้ยินไหมเป็นสมุนไพรไทยแบบนึงนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะครับผมบางคนก็กะเพราผัดใส่ใบยี่หร่า แต่ว่ายี่หร่าเนี่ยมันมีส่วนผสมในพวกอย่างหมูสะเต๊ะครับรู้ไหมว่าหมูสะเต๊ะอย่างแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยรู้ไหมฮะเห็นไหมใบยี่หร่ามันมีฮะอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็มีส่วนผสมพวกนี้แหละจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ประเภทของอาหารไปนะครับ ซึ่งสมุนไพรในกลุ่มพวกนี้นะครับ มันก็จะไปกระตุ้นทำให้ ร่างกายนะครับ มีการหลั่งเหงื่อมากกว่าปกติคือไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคือกินมันเข้าไปแล้วมันจะทำให้ร่างกายคือไปทำให้อุณหภูมิร่างกาย warm ครับคือร้อนขึ้น ร้อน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 ขึ้นจนท้ายคือเหงื่อแตกครับเมื่อมีเหงื่อแตกมากปกตินะครับสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นตัวออกมาแบบรดแล่นครับเร็วขึ้นบริเวณใต้รักแร้ของเรา ทำให้เกิดการอับชื้นแล้วก็แบคทีเรียเจริญได้เติบโตได้ดีมากขึ้น แล้วก็ต่อมกลิ่นก็ทำงานได้ดีมากกว่าปกติครับ เพราะว่ามีปัจจัยเร้าหรือปัจจัยกระตุ้นนะครับกลิ่นตัวเนี่ยอาจจะมากอาจจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าทานเข้าไปมากหรือน้อยขนาดไหนครับไอตัวเครื่องเทศพวกนี้นะครับตามปกตินะครับก็จะถูกขับออกมาทางเหงื่อเป็นหลักนะครับ เมื่อขับมาทางเหงื่อเนี่ยก็จะทำให้มันมีกลิ่นไปทั่วตัวของเราเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปกินเครื่องเทศในกลุ่มพวกนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้คือเป็นสูตรสำเร็จผมเลยนะ ผมเป็นคนชอบทานพะโล้มาก อย่างเช่น ขาหมู ขาหมูต้องใส่โป๊ยกั๊กครับ ต้องใส่อบเชยครับ ไม่ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ใส่ก็ไม่เป็นพะโล้ครับ มันต้องใส่ ก่อนที่ผมจะไปทานในกลุ่มอาหารพวกนี้นะครับ อาจจะต้องแบบใช้สเปรย์น้ำกลิ่นกายดับกลิ่น คือต้องให้พ่นก่อนนะก่อนที่จะไปกินพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ กลิ่นมันลดลงไปนะครับสำหรับคนที่ชอบทานเครื่องเทศจริงๆท่านนะครับ ก็อาจจะใช้ในกลุ่มที่เป็น ผลิตภัณฑ์น้ำกลิ่นกายนะครับ ผมที่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ที่ใช้ น้ำหอมเยอะๆนะครับเพราะอะไรคนข้างๆไงพอได้กลิ่นน้ำหอมปุ๊บก็ต้องชอบเราใช่ไหมแต่จริงๆคือไม่ใช่เราดับกลิ่นกายเพราะเราเหม็นไงคนที่ทานพวกเครื่องเทศเนี่ยนะครับแล้วคนที่มีกลิ่นกายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ในกลุ่มพวกนี้ถึงใส่สเปรย์น้ำหอมเข้าไปนะครับ มันจะยิ่งทำให้เหม็นมากยิ่งขึ้น มันไม่ได้ทำให้มันรู้สึกว่ามันหอมเพราะเกิดจากน้ำหอมที่เรา ฉีดพ่นจากสเปรย์ระงับกลิ่นกายหรือว่าโรลออนอะไรต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์กายนะครับ แต่มันจะทำให้เหม็นเพิ่มมากขึ้น จนทำให้คนอยู่ข้างๆครับเขาไม่อยากอยู่ใกล้นะครับผมในกรณีอย่างเงี้ยผมก็เลยนั่นแหละที่ผมบอกผมก็เลยแนะนำว่าก่อนที่เราจะไปทานอาหารในกลุ่มพวกนี้ ผมอยากให้ใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายก่อนที่จะไปทานนะครับ ไม่ว่าผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายอะไรก็ช่างจะเป็นการดี อันนี้คือเตือนนะครับเป็นการดี เพราะว่ามันจะทำให้กลิ่นตัวเรามันไม่แรงมากว่างั้นเถอะหรือว่าแรงปุ๊บก็ยังมีไอ้ตัวเนี้ยคอยพยุงหรือคอย support ไว้คนที่ชอบทานเครื่องเทศเนี่ยอยากจะให้ลักษณะคือถ้าเผื่อเลี่ยงได้ควรเลี่ยง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ทานพอเหมาะนะครับ ไม่ต้องกินไม่ใช่ครับทานพอเหมาะคือทานน้อยๆไม่ใช่ครับ คืออย่างทานพอเหมาะอย่างเช่น กรณีพะแนงเนี่ยเวลากินเสร็จปุ๊บมันก็จะมีรสชาติเผ็ดร้อนมีเหงื่อแตกแล้วก็พอมีเหงื่อเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการหลั่งไอ้พวกเครื่องเทศพวกนี้ออกมาตามเหงื่อใช่ไหมมีกลิ่นใช่ไหมเวลาเราทานนะครับวิธีการก็คือแกงมันมีเนื้อหมูอยู่ข้างในเราก็อาจจะทานเฉพาะหมูครับเราช้อนเครื่องเทศที่เป็น ซอสเขาเรียกผมเรียกน้ำซอสผมพูดง่ายๆนะเป็นน้ำซอสเนี่ยสักนิดหน่อย นะครับ ในการทานกับข้าวนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นเครื่องเทศไม่แรงมากนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราจะใส่แบบถ้ากินแบบเอาแบบอร่อยเลยใช่ไหมหมูครับ ทั้งน้ำซอสของพะแนงก็ไปเต็มที่อย่างนั้น อันนั้นมันก็จะทำให้แบบกลิ่นตัวเรามันแรงมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหงื่อก็จะมีการขับมากไงผมก็อยากให้ทานแบบลักษณะคือพอเหมาะพอควรลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าให้เลิกทานเพราะบางคนอาจจะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลิกทานไม่ได้ แต่ที่สุดก็คือไม่ต้องทานทานก็ทานได้เป็นบางมื้อนะครับ อย่างนั้น แต่เมื่อไหร่ที่ทานก็อาจจะใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างโปร่งหน่อยนะครับ มันจะทำให้ลดกลิ่นอับได้แล้วก็ลดกลิ่นตัวได้ จากการทานเครื่องเทศเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่าเราควรจะมีขั้นตอนในการปฏิบัติตัวดังนี้นะครับ ข้อแรกนะคือหลังอาบน้ำนะครับ เราควรที่จะพ่นหรือทานะครับ ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับ เพื่อเป็นการลดกลิ่นกายนะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นกายที่แรงเมื่อทานอาหารที่มีเครื่องเทศ ข้อที่2นะครับสวมใส่เสื้อผ้านะครับที่บางนะครับ เพื่อจะทำให้ร่างกายนะครับ เมื่อเกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับ จะได้มีการระบายอากาศที่ดีทำให้กลิ่นตัวเราไม่แรงมากเกินไปครับ และข้อที่3นะครับก็คือหากทานอาหารที่มีเครื่องเทศและมีกลิ่นค่อนข้างรุนแรงนะครับ เราควรที่จะนั่งเหนือลมครับใต้ลมนะครับ จะทำให้กลิ่นของอาหารนะครับ ติดเสื้อผ้านะครับ และถ้าผลิตภัณฑ์และกลิ่นกายมีความสามารถที่ไม่ดีพอนะครับ หรือคุมกลิ่นได้ระยะเวลาอันสั้นนะครับ จะทำให้เกิดปัญหาขึ้น จะทำให้กลิ่นแรงขึ้น และที่สำคัญก็คือว่าคุมกลิ่นไม่อยู่ครับ ข้อที่4นะครับ เป็นไปได้นะครับ ควรที่จะทำการหลีกเลี่ยงนะครับ หรือทานอาหารให้พอเหมาะนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมตลาดนะครับก็มีอยู่หลากหลายยี่ห้อนะครับ แต่ผมอยากแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์นะครับในกลุ่มที่มีน้ำหอม เพราะว่าเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหอมนะครับและทานอาหารที่มีเครื่องเทศนะครับ จะทำให้น้ำหอมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์น้ำกลิ่นกายนะครับกับอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับ ผสมกันครับกลิ่นจะผสมกัน และก็จะทำให้กลิ่นตัวเราแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งสเปรย์รีเฟรชนะครับจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำหอมที่เกิดจากผลิตภัณฑ์และกลิ่นกายในท้องตลาด และแก้ปัญหากับการที่คุมกลิ่นได้ระยะเวลาอันสั้นนะครับทำให้เราไม่มีกลิ่นตัวครับเมื่อทานอาหารที่มีเครื่องเทศที่มีกลิ่นรุนแรงนะครับผมวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับสำหรับการทานอาหารที่มีเครื่องเทศกับกลิ่นตัวนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ การไขความลับของกลิ่นตัวกับเภสัชลับปี้ครับสวัสดีครับ